ว่ะกลับบ้านได้ ครับ ครับผม ครับผม ตึก สูง โอเคส่งเพื่อนกลับบ้านเสร็จแล้วนะ เราก็กลับบ้านเรานะจ๊ะ โอ้หมอนทองร้อยสี่สิบอยากกินว่ะ โอ้ย เดี๋ยวผมขึ้นรูปภาพเพื่อนผมไปดูนะครับ อ่า เห็นแล้วนะ นะครับเดี๋ยวเพื่อนผมก็หาย ไปไหนไปด้วยกันตลอดเพื่อนตายอะไร ถ้าผมไม่มาก็โทรตามนะอยากให้ผมมา เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะ ถ่ายวิดีโอนั่งเล่นของเขามาให้ดูนะ เพราะว่าวันนี้ยังไม่อยากถ่ายเท่าไหร่ ให้เขาดีขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงก่อนเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ชมนะ วันนี้เอาแค่รูปไปดูก่อน ตอนเดินเดินอยู่แล้วเพื่อนเห็นรถผมนี่เพื่อนผมยิ้มเลย ผมใส่ ใส่เลือดนักซิ่งในตัว มันตื่นขึ้นมาอีกแล้วฮึกเหิมทีเดียว ผมถามว่าเคยขับไหมบอกเคยขับสิ สายเลือดนักซิ่ง ทิ้งไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ย โอ้โห เราก็ขับเรื่อยๆนะฮะ ไม่อยากขับไว ตรงไหนไวได้ก็ขับไวนะฮะตรงไหนไม่ได้ก็อย่าไป อย่าไปขับไว อย่าอย่าไปแซงในที่แบบที่ไม่ควรแซงอย่างเงี้ย เช่นทางโค้งอย่างเงี้ย ทางโค้งหักศอกเงี้ยเผื่อพอดี มีรถสวนมาเงี้ยเราก็จะได้ ตั้งตัวทันนะถ้าเราแซงตรงตรงนั้นอ่ะ รถสวนมาแล้วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ กลิ่นปลาเค็ม กลิ่นเวลิกูดครับผม โอ้ย แถวๆนี้ก็ มีสงกรานต์นะตอนช่วงเดือนสงสงกรานต์อ่ะเมษา สงกรานต์วัดแหลมต่อจาก สงกรานต์ สงกรานต์ใหญ่ แล้วก็ สงกรานต์พระประแดงก็ต่อจากวัดแหลม เราเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่แหละ แซงนะครับ ไม่มีรถมา เราขับเรื่อยๆดีกว่านะอย่าไปรีบเลย ขับหล่อๆให้คนมองดีกว่านะ เฟี้ยวกว่าเยอะ เวลาคนมองเนี่ยเราก็ดึงหน้าใส่ด้วยตึงๆใส่ เท่สุดแล้ว เวลาคนมองปุ๊บก็ดึงหน้าใส่เลยเชิดใส่อืม เหมือนหล่อตายอะ <laughs> หยอกหยอกหยอก เลี้ยวเลยจ้าเลี้ยวเลยไม่มีรถนะข้างหน้าโอเค ผมขับ ซี บี อาร์ มาประมาณ หกเดือนแล้วนะ ตั้งแต่นับที่วันที่ไปเอารถมา ผมรู้สึกว่า ปัญหามันก็ไม่มีอะไรมากนะ ปัญหาผมไม่ไม่เจอเลย รถที่ขี่ดีนะ ปัญหาน้อย ขับมาหกเดือนแล้ว ปัญหาเรื่องบ้ากุญแจผมยังไม่เคยเจอนะ แต่ถ้าเขาบอกว่า สี่สูบมันร้อน มันก็ร้อนปกติของมันนะ ถ้ามันไม่ร้อนสิ นั่นเออ นั่นนั่นแหละแปลก ซ้ายไปก่อน ไปก่อนเลยครับ เหล้าปั่น วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ